สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงหามาทำกินเด้อค่ะเด้ออันนี้เห็ดที่เฮา อ่าหามาแล้วก็ต้มไว้ฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะก็มีเห็ดผึ้งขม เห็ด กอแดงเห็ดอำมาค่ะล่ะค่ะพี่น้องแต่ส่วนเห็ดอ่า เห็ดโคก เห็ดโคกเห็ดละโงกเห็ดอ่าหลังแหล่เฮานึ่งจิ้มน้ำจิ้ม แล้ว เมื่อวานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮาก็สินี่แหละ เห็ดที่เหลือเฮาก็สิเอามาแกง อย่างที่แบบว่าอยากอะนะเมนูที่อยากอะเห็ดก็เก็บมา ต้มไว้ได้ปั่นหนึ่งปั่นปั่นสองปั่นนี่แหละอืมก็สิเอามาแกงอืม น้ำพริก กระดูกยานไผ่ดับ อืม แตกบ่น้อนี่เนาะโคกนี่ อืม กระชาย อืมมาแล้ว
โอ้ปลาคอ
อืม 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 โอ้ยอย่าเรียน อืมเดี๋ยวค่อยๆตามหูลมมาแห้ง ตำหอมแหลกแล้วกะ ปลาทูเค็มสับลงไป ผู้ใดมักปลาแดกก็ใส่ปลาแดกค่ะพี่น้อง อืม ทางนี้มักใส่ปลาทูเค็ม อืม เอกลงไปใส่หม้อไป อ่ะเดี๋ยวนะ ถึงสิเป็นเมนูบานๆนี่ก็ใส่เวลาคักเด้อ ใส่เวลาหย่อนหยังหย่อนไปหาเห็ดกว่าสิได้มา <laughs> กรองน้ำ ยานาง ใส่เครื่องแกงลงไปเลย ก็ดีอยู่ที่ว่า ของทุกอย่างนี่ก็คือ พอหากินได้อะนะ อืม แล้วก็ เอาเห็ดลงไปเลย อย่าฝ่าวอายอันนี้ถ้ารอใส่ตอนน้ำเดือดเออ
อ๋อตอนเดือด ขอโทษครับ
อืม ไหนล่ะกะทิ แป๊บหนึ่ง อ่ะ หยุดลงไป เห็นคุณแม่คุณแม่คุณแม่นิดอยู่โคราชเพิ่นแกงเพิ่นสั่งเห็ดเอ่อ เห็ดผึ่งดินหมาน้ำเสาเจยไปแกงขี้เหล็กเฮ็ดสูตรลูกเจยแซ่บแซ่บแม่หิวแม่หิวข้าวกำลังหิวข้าวแห้งๆเฮ็ดเองหิวเองแบบ กินแบบเต็มที่เลยเบิดข้าวสองจานบ่เพิ่นน่ะ กินแบบอิ่มเลยเพิ่นน่ะ คุณแม่เพิ่น คืออยากแล้วนะ ใส่ของเรียบร้อยเอามาตั้งไฟ กำลังห่อน เดือดปุดปุดปุด ตะไคร้ลงไปเพิ่มความหอม มัดแน่นๆ อืม ตะไคร้อีหยังหอมเบิดล่ะ เพิ่มตอนหมู หมูซอยงานมา
มึงที่ล่ะพี่น้อง
อืมตัวตัวบ่แสบหมูไป
เป็นจั่งใด
เพิ่มหมูไปนี่ก็คือว่าเพื่อลูกนำ
วัตถุดิบ
อืม เออ อืม เป็นตาแซ่บตาโดยว่าบ่ทาแล้วขอกินมื้ออื่นฝนตกย้านไฟดับขอกินข้าวกับป้าน้อยก่อนเพิ่นว่าคันอันนี้ก็ห่อไปให้ห้อยไว้อยู่ปากปากกระตู้นั่นเด้อเพิ่นว่า <laughs> เพิ่มความนัวหางกะทิ นี่แหละ เอาแบบกินให้แซ่บจุกๆไปเลย ไงไงก็บ่ออก ถึงขั้นตอนสุดท้ายปรุงรส นี่ ผงนัวลงไปปรุงรสตามใจชอบค่ะพี่น้อง
หวาน ตามใจจำจำตามตามใจชอบ
จับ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  จับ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 
อ่ะอันนี้เพิ่มอีกน้อยหนึ่ง
เพิ่มหน่อยซิมซิมเบิ่งแล้วบ่ค่อยเค็มปานใดก็ใส่น้ำปลาหรือสิไป ใส่ตอนกินข้าวก็ได้จังซี่นะ
อืม
ตอนตักกินก็ได้อ้าวหอมบัดทีนี้ อืม นี่ ชะอมผักคะ เต็มที่เลยบักแข้งนี่ นี่แหละ สูตรบ้านหัวนา อีหลีเพิ่นมักแกงใส่จังซี่อีหลี
อืม
ยายโอเราเห็นแต่ว่า แกงใส่บักแข้งหลายๆเด้อจะแม่นแซ่บเพิ่นว่า
มันก็แซ่บอีหลีว่าหันใส่หลายน่ะมันหวาน
อืม นี่แหละมันตัดกันกับเห็ดผึ่งขมกับไอ้ผักขี้เหล็กน้ำจังซี่นะ
มันตัดกัน แม่น ตัด ตัดความขมตัดรสชาติของผักขี้เหล็กนั่นแหละ
อืม ตัดเห็ดผึ่งขมแม่น
มันเป็นแนวแก้กัน
ตัดเห็ดผึ่งขมเลยมันเข้ากันได้ดีอะนะ
เขาเอิ้นมันเป็นแนวแก้กัน
อ่ะเรียบร้อยสุกแล้ว
โอเค
มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนมากินข้าวนำกันบ้านเลขที่ใดต้องการแกงคอมเมนต์ได้เลยค่ะไป คือ ปาด มาอ้าย เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มากินข้าว
มา
ทำกลางฝนหน่อยอุ้ยอุ้ย เสือ เสือกินข้าว โอ้ดูดสอนคือกันตัวนี้
เอาเข้าออกก่อนแล้วเนาะ
ดูสอนกินกันสองคนดอกเพราะว่าแบ่งอันใดก็แบ่งเบิดแล้วแบ่งไว้เบิดแล้วแบ่ง อันนี้เพิ่นปน นี่ก็สิพักนิดๆหน่อยๆอุ้ยเม็ดเขาจะได้จัง ต้องใส่หอยอยู่ไปเอาอย่างมั่ง
อืม
อืม น่ะ อีแสบแห้งอยู่ดอกเพราะว่า ลูกก็กินเบิดถ้วยหนึ่งซ้ำนี่ แกง อืม อืมถึกใจ แซ่บอีหลี อืม เฮ้ยผมขมมันจะแซ่บ
อืมเข้ากัน
ต้องลอง
ใส่ซีฟู้ดนะ
โอ้ อืม นี่เพิ่งอยู่เฮือนตะโดยเลย แล้วมีทิชชู่ต้อนรับแขก เขาล้างอะไรได้เพิ่น มะเขือ อืม มาสุสุภูทุกคน คุณป่าคุณแม่อืม มาเด้อ แซ่บแห้งแซ่บแห้งได้อาย
อืมกินเลย คนกลัวกับแซ่บเพื่อนพี่น้อง
อืม อืม แซ่บแห้งอโศก
อืม
ที่เขาก็น้ำแกงขี้เหล็ก ตาเกี่ยงถ้วยวาย
เผ็ด
น่ะ น่ะ โอ้ยมันยังมากินของอีตาอีก มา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  เขาพูดสวยป้านสิอันนี้เป็นบาวไปหนา เนาะ
อืมหมกแกงก็แซ่บ
อืม ใส่ไปดิ อืม ลองมึงเด้อค่ะผู้ใดแกล้งศูนย์เนี่ย นี่ แกงขี้เหล็ก แล้วว่า แกงเห็ดผงขมใส่หน่อไม้ก็ใส่กะทิสูตรนี้ก็แซ่บ
ภาคใต้เพิ่นก็สิใส่ หอยแครงหอยแมงภู่
เฮ็ดหยังก็ใส่ได้เว้าถึงบ่มีเห็ดขม
อู้ถูก
หูว่าแซ่บแล้วเด้
แม่
อืม บ่มีความขมของอีหยังสักอย่างเลย
มีแต่ความแซ่บ
อืม บ่แปลกคือลูกกิน กินหลาย อืม โอ้ยก็จะโดย บ่กินข้าวก่อนคันได้กินข้าวก็แกงขี้เหล็กนะ มีทางอันนี้ติเนาะ กินข้าวหลายๆ แล้วมาตักตรงตักห่อให้เรา อืมแซ่บ เป็นหยังเยอะจัง ข้อเสือมัน ครับ เฮ็ดกลมๆ
ผมก็แซ่บป่นกบ อืม
หอมผักคะ ไหลผมมันปิวเข้าปาก
รสชาติมันละมุน
แม่นละมุนเอง
มันละมุนย้อนกะทิ
แม่น กะทิถึงอันนี้นำ แบบเครื่องพอดีพอดีหอมพอดี โชค นั่งลงนั่งลงนั่งลง
บ่อิ่ม
บ่หูเฮ็ดหน้า กินข้าวถ้วยเดียว พูนๆกับพ่อ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืม บึบ
อืม แซ่บเนาะ
แซ่บครับพี่น้อง
จักสิสรรหาคำไหนนอกจากแซ่บแซ่บแซ่บ กินอ่างอีกจักบาทจักคำอีกคำหนึ่ง อยากให้หัวแสบแห้ง บ่มีคำใด <laughs> มานี่เลย เฮ็ดไข่ก็ใส่ได้ ผู้ใดบ่มักแกงใส่กะทิก็ แกงแบบ อันนี้นั่นแหละแกงคล้ายๆแกงเปื้อนั่นแหละ แต่ใส่เห็ด ผสมขี้เหล็กก็คือ
อืม
แทนหน่อไม้อือ แซ่บทำนี่แหละค่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ขอตัวจิ้มจ๊ะๆก่อน
ส่วนนี้ครับครับ
แซ่บแซ่บมากเนาะ สวัสดีค่ะ นี่หยังโอ้ก็ก็นึกว่าแต่ข้าวเหนียว
<laughs> สวัสดีครับ ก็มันหาดมาข้าง
เดี๋ยว